การพัฒนาการดูแลเมืองใหญ่อย่างเช่นกรุงเทพมหานครนะครับ นโยบายมันจะต้องมีความครบถ้วนสมบูรณ์แบบ ต้องมีการดูแล พี่น้องประชาชนในทุกกลุ่มทุกหมู่เหล่าทุกเพศทุกวัยนะครับ แล้วก็ปัญหาต่างๆก็ต้องได้รับการดูแลครับจะไปเลือกทำเฉพาะเรื่องนู้นเรื่องนี้ไม่ได้แต่ก็แน่นอนครับ คงต้องเอ่อ เข้าใจว่ามีปัญหาบางปัญหาซึ่ง พี่น้องประชาชนกังวลมากที่สุด ดังนั้นเรื่องเหล่านี้ อาจจะต้อง อทำอะไรที่เร่งรัดมากกว่าเรื่องอื่นเรื่องแรกก็คือเรื่องของความปลอดภัยจากอาชญากรรมและยาเสพติด เรื่องที่สองคือเรื่องความปลอดภัยจากสาธารณภัยโดยเฉพาะยิ่งน้ำท่วม แล้วก็เรื่องที่สามคือเรื่องปัญหาจราจรติดขัดครับ ก่อนอื่นต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่า ไม่ใช่ทุกคน หูหนวกตั้งแต่ ตั้งแต่เกิดนะครับบางทีอาจจะมีโรคมี ปัญหาอะไรซึ่ง ทำให้คนที่หูดีอยู่แล้วเนี่ยนะครับกลายเป็นคนหูหนวกได้นะครับ ดังนั้นกรุงเทพมหานครจึง มีความพร้อมได้เตรียมความพร้อมในเรื่องของการตรวจ หูแล้วก็รักษาโรคหู เพื่อไม่ให้ ปัญหาเกี่ยวกับหูเนี่ย ขยายตัวจนถึงขั้น คนที่ เดิมได้ยินเนี่ยกลายเป็นคนหูหนวกไปนะครับ เรามีทุกโรงพยาบาลของกรุงเทพมหานคร ศูนย์บริการสาธารณสุขสองแห่งของของกรุงเทพมหานครที่บางแคกับที่ลาดพร้าวแล้วก็รถโมบายอีกสองคันนะครับ ล้วนมีความพร้อมที่จะตรวจพี่น้องประชาชนในเรื่องของโรคหูในเรื่องของปัญหาหูแล้วก็ในการในเรื่องของการรักษาโรคหูครับดังนั้นในเรื่องของการป้องกันเนี่ยเราค่อนข้างพร้อมนะครับ แต่ในเรื่องของผู้ที่หูหนวกแล้วเนี่ยนะครับ ถ้ายังอยู่ในวัยเรียนเนี่ย ผมอยากโรงเรียนกทม มีนโยบายที่จะให้เรียนร่วม นะครับซึ่งผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีที่สุดสำหรับทุกฝ่ายนะครับ ไม่ใช่ว่าผู้พิการเนี่ยเราจะต้อง แยกออกไปอยู่กับอยู่กันเองนะครับถ้าเป็นไปได้ผมอยากให้ผู้พิการเนี่ยสามารถเรียนร่วมกับกับเด็กคนอื่นได้อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ และต่อจากนี้ไปครับผมคิดว่าในในในขณะนี้เนี่ยกทมจะต้องมีความพร้อมที่จะต้องว่าจ้าง ผู้พิการ ให้ทำงานในส่วนที่ ตนสามารถทำได้ เพราะไม่ใช่ผู้พิการทุกคนเนี่ย นะครับ ทำอะไรไม่ได้เลยจริงๆผู้พิการส่วนใหญ่เนี่ย มีศักยภาพที่ทำหลายสิ่งหลายอย่างได้เพียงแต่ว่าในส่วนที่ตนพิการนั้นนะทำไม่ได้นะครับ สามารถว่าจ้าง ผู้ที่ตาบอดเนี่ยรับโทรศัพท์ได้ นะครับต่อโทรศัพท์ได้ ผู้หูหนวกเนี่ย สามารถว่าจ้างติดตาม จอ ซี ซี ที วี เรื่องความปลอดภัยได้ยกตัวอย่างนะครับ ผมจะ ถ้าระเบียบยังไม่เอื้อเอื้ออำนวยก็ต้องเปลี่ยนระเบียบครับ จะต้องเดินหน้า นำนโยบายที่ผมได้นำเสนอ ในการเลือกตั้งครั้งนี้นี้ไปปฏิบัติ อะไรที่เริ่ม ได้และทำเสร็จภายในสี่ปี ก็ต้องเริ่มและทำให้เสร็จ อะไรที่ไม่สามารถทำเสร็จในสี่ปีได้เช่นบางทีก่อสร้างใช้เวลานานมากนะครับ อุโมงค์ยักษ์ ใช้เวลาสามปีนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าไม่ได้เริ่มในช่วงสองปีแรกเนี่ยก็อาจจะไม่เสร็จภายในวาระของ สี่ปี แต่ที่สำคัญคือ ถ้าไม่สามารถเสร็จในสี่ปีได้นะครับจะต้องมีการ วางแผนงานไว้อย่างชัดเจน หรือวางแผนแม่บทไว้อย่างชัดเจนเช่นในกรณีขนส่งมวลชนแบบรางขนาดเล็กนะครับ ที่ผมเสนอห้าเส้นทาง แต่มันไม่มีทางทำห้าเส้นทางได้ภายในสี่ปีนะครับ ที่ยังทำไม่ได้นะครับต้องบรรจุเป็นแผนแม่บท ให้ชัดเจนเพื่อที่กทมในวันหน้าจะได้รู้ว่า จะเดินหน้าต่อไปอย่างไรแต่ละปีต้องใช้งบประมาณอย่างไรแต่ละปีจะต้องเปิดผิวถนนที่ไหนอย่างไรแต่ละปีจะต้องแก้ไขปัญหาที่สืบเนื่องมาจากการเปิดผิวถนนอย่างไรเป็นต้นครับ
ครับกรุงเทพมหานครในอีก สี่ ปีข้างหน้านะครับ ถ้าเบอร์ สิบเก้า กับผม ดรสุขุมวงศ์ประสิทธิเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครจะเปลี่ยนไปครับ กรุงเทพมหานครจะเป็นนะครับถิ่นกาขาวชาวศรีวิไลไทยมหารัฐ ถิ่นกาขาวยังไงครับ จะมีสถานที่ปฏิบัติธรรม เก้าร้อยเก้าสิบเก้า แห่งทั่วกรุงเทพมหานคร และจะมีคนกรุงเทพมหานครและคนทั่วประเทศ เจ็ดสิบหก จังหวัด สวมชุดขาวปฏิบัติธรรมทุกวันครับ เช้ามีการนั่งสมาธิเดินจงกรมนะครับ และถือศีลมีพรหมวิหารสี่กัน นอกจากนี้นะครับจะเป็นชาวศรีวิไลยังไงครับ คนกรุงเทพมหานครจะมีความเมตตา มีพรหมวิหารสี่ มีความเมตตากรุณา มุทิตา อุเบกขา ให้แก่ทุกคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนด้อยโอกาสอย่างนี้นะครับ ต้องได้รับโอกาส ผมเองเนี่ยมีน้องคนหนึ่งซึ่งเป็นคนด้อยโอกาส หูไม่ได้ยิน ปากไม่สามารถจะสื่อสารได้ก็คือคนหูหนวก กับคนเป็นใบ้นั่นเอง วันนี้เสียชีวิตไปแล้วครับ เขารู้สึกเขาได้ฝากอะไรไว้กับผมว่าวันหนึ่งถ้าผมมีโอกาสได้มาทำหน้าที่อาสาประชาชน ต้องยกระดับคุณภาพชีวิต พี่น้องซึ่งเป็นคนด้อยโอกาสอย่างนี้ เขาเคยเรียนที่ดอนบอสโกครับ วันนี้ผมก็เอาความหวังของเขามา เพื่อที่จะได้เสริมสร้างให้คนด้อยโอกาสนี้ โดยอย่างยิ่งคนซึ่งมีโอกาสอย่างพวกเรา จะต้องเข้าไปช่วยเหลือครับ และสุดท้ายไทยมหารัฐ กรุงเทพมหานครจะเป็นดินแดนแห่งสันติภาพ เป็นดินแดนแห่งธรรมะ มีห้องน้ำ หนึ่งหมื่น ห้องที่จะบริการและก็ให้คนพิการได้มีโอกาสได้มาใช้ คนด้อยโอกาสได้มีโอกาสมาใช้ และกรุงเทพมหานครนี้จะเป็นดินแดนที่จะมีความรักความเมตตา โดยกระผมจะนำหลักธรรมะ หลักศาสนา สร้างศาลาปฏิบัติธรรม และให้กรุงเทพมหานครนั้นธรรมะนอกจากจะเกิดขึ้นกลางกรุง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า แห่งแล้ว ยังเกิดขึ้นในใจของคนกรุงเทพทั้งหมด
สวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านและก็พิธีกรครับ จากต่อจากนี้ไปหลังจากวันที่สามเนี่ยครับถ้าผมได้เป็นผู้ว่ากรุงเทพมหานครสิ่งแรกที่ผมอยากจะช่วยเหลือพี่น้องชาวกรุงเทพมหานครหนึ่งเรื่องนโยบายสามส หนึ่งปสะดวกสะอาดสว่างและก็ปลอดภัยนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับผมคิดว่าเป็นนโยบายที่อยากจะให้กรุงเทพมหานครหนึ่งเรื่องเรื่องทางเท้าต้องราบเรียบไม่เป็นหลุมไม่เป็นบ่อนะสองเรื่องขยะนะเราจะต้องเอาขยะเนี่ยเอามาทำเป็นพลังงานไฟฟ้าแล้วก็ส่วนที่เหลือจากผักสดผลไม้เนี่ยเอาไปหมักทำน้ำจุลินทรีย์นะครับเพื่อที่จะให้พี่น้อง ในชุมชนใช้และก็ให้พนักงานรักษาความสะอาดเนี่ยเอาไปจำหน่ายในราคาถูกส่วนพลังงานไฟฟ้าเราก็เอามาจำหน่ายให้กับ การไฟฟ้านครหลวงนะครับและสองเรื่อง เสาไฟฟ้านะที่ระยงระยางนะเอาลงใต้ดินให้หมดนะครับพร้อมกับสายไฟฟ้าเป็นรอยแนวท่อนะครับสี่เรื่องความสว่างไสวในตรงนี้ผมอยากจะให้พี่น้องประชาชนเนี่ยสว่างไสวทุกซอกทุกซอยทุกมุมนะที่ผ่านมามันมืดมิดนะเรื่องความปลอดภัยหนึ่งเราจะต้องเอา เทศกิจที่ดูแลแม่ค้ามีด้วยกัน หนึ่งหมื่น กว่าคนห้าสิบเขตเอามาเป็นหัวหน้าตรวจแล้วก็เอานะรปภที่มีอยู่ สองแสน กว่าคนมาร่วมกับอพรที่มีด้วยห้าสิบเขต หนึ่งแสน คนมาเป็นสายตรวจดูแลต้นซอยท้ายซอยปากซอยเราดูแลพี่น้องในชุมชนตั้งแต่นะ เด็กที่อยู่ในครรภ์คลอดออกมามีถุงยังชีพเติบโตมาอย่างมีคุณภาพฉะนั้นเรื่อง คนด้อยโอกาสเช่นหูไม่ได้ยินตาบอดสิ่งเหล่านี้เราจะให้นโยบายเพิ่มเป็นสองเท่าจากคนที่เป็นปกติฉะนั้นผมเชื่อเหลือเกินว่าถ้าผมได้เป็นผู้ว่ากรุงเทพมหานครส่วนคนพิการคนด้อยโอกาสเราจะต้องให้นโยบายเขาดีกว่าคนปกติถึงสองเท่าหนึ่งมีการสร้างงานสร้างคนเอาคนเหล่านี้มาทำงานกับกรุงเทพมหานครนะฮะขอบพระคุณมากครับอย่าลืมเลือกเบอร์ยี่สิบกฤษสุริยผลครับ
ปัญหาของกรุงเทพมหานครนั้นมีค่อนข้างจะหลากหลายนะครับและจริงๆเนี่ยผมเนี่ยก็ไปมาแทบจะทุกชุมชนนะครับสิ่งที่เราเจอปัญมาเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นปัญหาซ้ำซากที่เกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนในชุมชนต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาชญากรรมยาเสพติดน้ำเน่าเหม็นขยะอะไรต่างๆเหล่านี้อันนั้นก็เป็นปัญหาพื้นฐานซึ่งผมคิดว่าในอำนาจหน้าที่ของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและก็ด้วยงบประมาณที่เรามีอยู่เนี่ยเราก็จะบริหารจัดการโดยเอาชุมชนเนี่ยเป็นฐานในการที่จะเข้าไปดูแลและก็ให้ทุกคนเข้ามามีส่วนร่วมนะครับในการที่จะทำโครงการต่างๆร่วมกันแล้วก็แก้ไขปัญหาร่วมกันและก็พยายามที่จะให้เสร็จสิ้นในชุมชน ผมคิดว่าคนที่มีความพิการทางทางทางหูเนี่ยนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมาตั้งแต่กำเนิดนะครับ หรือว่าบางส่วนอาจจะมาหูดับ ในตอนหลังนะครับแต่ว่าก็เหมือนกันก็คือความพิการทางหูนั้นเราไม่สามารถที่จะได้ยินเสียงต่างๆรอบตัวนะครับหรือว่าเดินไปไหนอย่างไรก็ก็ไม่ได้ยินว่าใครพูดจาอะไรกันอย่างไรตรงนี้ผมก็คิดว่ากรุงเทพมหานครก็จะมีส่วนสำคัญในการที่จะลงไปดูแลช่วยเหลือนะครับซึ่งผมคิดว่าจะมีมากหรือมีน้อยต่างๆก็ตามเนี่ยกลไกต่างๆในการที่จะบริหารจัดการที่จะอำนวยความสะดวกให้คนพิการทางหูเนี่ยได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องจำเป็นเรื่องของภาษามือนะครับซึ่งผมเองว่าตรงนี้เนี่ยเป็นหัวใจในการสื่อสารสองทางนะครับหรือว่าเป็นการที่จะรับรู้ข้อมูลข่าวสารต่างๆหรือแม้แต่ว่าคนพิการทางหูเนี่ยอยากจะสื่อสารกลับไปยังผู้ที่ มีอำนาจหน้าที่หรือผู้ที่เราต้องการความช่วยเหลืออันนี้ก็มีความจำเป็นนะครับเพราะฉะนั้น การเรียนรู้ภาษามือหรือการเที่ยวฝึกภาษามือในโรงเรียนของกรุงเทพมหานครผมคิดว่าน้องๆเนี่ยที่เป็นเด็กๆนักเรียนเนี่ยนะครับก็ก็น่าจะมีโอกาสได้เรียนรู้เกี่ยวกับภาษามือบ้างนะครับหรือว่าเราอาจจะมีโรงเรียนอสอนคนหูหนวกตาบอดอะไรเนี่ยเป็นเป็นพิเศษนะครับคือคือสิ่งต่างๆเหล่านี้ผมคิดว่าเราก็ก็คุยกันไปในระดับหนึ่งแล้วว่าจะทำอย่างไรจะให้ช่องที ฟรีทีวีต่างๆนะครับหรือว่าฟรีก็ช่องทีวีของกทมเนี่ยผมผมจะทำอยู่แล้วผมตั้งใจจะทำที่จะให้มีภาษามือน้องๆจะได้เข้ามาดูข้อมูลข่าวสารต่างๆว่าแต่ละวันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างหรือมีข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับคนหูหนวกอะไรต่างๆอย่างไรบ้างนะครับอันนี้ก็ก็จะทำให้นะครับสำหรับฟรีทีวีก็ก็คิดว่าคงน่าจะผลักดันผ่านกลไกต่างๆของของรัฐบาลนะครับในการที่จะให้มีภาษามือผ่านทางอาจจะเป็นช่วง เกี่ยวกับ ข่าวภาคค่ำหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ผมคิดว่าก็ก็คงไม่ได้ไปรบกวนอะไรใครมากมายนะครับเพียงแต่ว่าเราก็อยากจะให้น้องๆที่ที่ที่หูหนวกเนี่ยได้มีโอกาสสัมผัสกับข้อมูลข่าวสารแล้วก็สัมผัสกับวิทยาการความรู้อะไรต่างๆนะครับซึ่งก็ต้องติดตามเช่นเดียวกับคนอื่นๆเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็ก็เป็นเรื่องที่เราก็พยายามจะทำและผมคิดว่าผมตั้งใจจะทำเรื่องเหล่านี้ครับ ก็สี่ปีก็ไม่ไม่ช้าแล้วก็ไม่เร็วนะครับครับความจริงแล้วก็เป็นเป็นสี่ปีที่ผมก็คิดว่าผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคนใหม่ก็มีเรื่องที่จะต้องทำเยอะนะครับแต่เผอิญวันนั้นเนี่ยยังมาไม่ถึงนะครับอย่างไรก็ตามก็คงจะต้องให้ให้รอถึงวันเลือกตั้งนะครับแล้วก็เปิดโอกาสเนี่ยช่วงนี้สิ่งที่ผมอยากจะกราบเรียนอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าเวลาเราลงพื้นที่เนี่ยเราก็นำเสนอนโยบายนะครับบอกกล่าวกับพี่น้องประชาชนว่าเราจะทำอะไรเราจะเปลี่ยนแปลงแบบไหนจะทำอะไรให้ดีขึ้นอย่างไรแต่ผมว่าท่านไม่ต้องกังวลใจนะครับ ผู้ที่ด้อยโอกาสไม่ว่าจะเป็นผู้พิการก็ดีนะครับตาบอดหูหนวกหรืออะไรต่างๆก็ตามเหล่านี้เนี่ยก็เป็นกลุ่มบุคคลเนี่ยผมเนี่ยให้ความสนใจมามานานมากแล้วนะครับแล้วก็เมื่อมีโอกาสก็ได้ลงไปดูแลไปสัมผัสไปพูดคุยนั้นกระบวนการในการที่จะให้การดูแลช่วยเหลือกลุ่มบุคคลเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่าผมจะทำอย่างเต็มที่ด้วยความใส่ใจนะครับแล้วก็จะเอาใจเข้าไปใส่จริงๆใจถึงใจนะครับแล้วผมคิดว่าแต่อย่างไรก็ตาม ขณะนี้เนี่ยการเลือกตั้งยังมาไม่ถึงนะครับผมก็เพียงแต่อยากจะกราบเรียนว่า ในวันอาทิตย์ที่สามมีนาคมที่จะถึงนี้ก็ก็อยู่ในดุลยพินิจของพี่น้องประชาชนนะครับในการที่จะออกมาลงคะแนนเลือกตั้ง แล้วก็ยังไม่ทราบว่าผู้สมัครคนใดที่ได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชน แต่ถ้าหากผมได้รับความไว้วางใจผมคิดว่าสี่ปีการอยู่ในตำแหน่งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนั้นอย่างที่ผมกราบเรียนมาเบื้องต้นก็คือว่า มีปัญหามากมายที่ต้องดำเนินการแต่ผมจะกราบเรียนแล้วก็จะให้คำมั่นนะครับกับท่านกับท่านผู้ชมว่าในเรื่องของคนหูหนวกในเรื่องของผู้พิการทางสายตาผู้ทุพพลภาพหรืออะไรต่างๆก็ตามนั้นหรือแม้กระทั่งน้องๆที่มีความหลากหลายทางเพศนั้นผมจะใส่ใจดูแลเป็นพิเศษแล้วก็จะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงให้ทุกคนมีความหวังมีกำลังใจแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนครับ